ภาพทางการ OnePlus Ace ทู Dimensity Edition ดีไซน์ไร้กรอบเลนส์กล้อง และตัวเครื่องแบนกว่าเดิม ก่อนหน้านี้ทาง OnePlus ได้เปิดตัว OnePlus Ace ทู อย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ โดยใช้ชิปประมวลผลแบบ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่อง OnePlus Ace ทู Dimensity Edition เผยออกมา ซึ่งมีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยภาพ OnePlus Ace ทู Dimensity Edition ที่มีดีไซน์โฉมใหม่ที่แตกต่างจากรุ่น Snapdragon ที่ตัวเครื่องหลักๆ จะมีความโค้งมนทั้งด้านหน้าจอและฝาหลัง แต่ Dimensity Edition จะมีความแบนเรียบอย่างชัดเจน รวมถึงดีไซน์กล้องที่ต่างออกไปครับ โดยใน OnePlus Ace ทู รุ่นปกติจะมีโมดูลกล้องทรงกลมขนาดใหญ่ พร้อมด้วยกรอบเลนส์หรือ Contour Cut ที่เชื่อมกับขอบด้านข้าง ส่วน Dimensity Edition จะมีความแบนเรียบกล้องหลังไร้ Contour Cut และมี สาม เลนส์ แต่ยังมีปุ่ม Alert Slider เหมือนเดิมครับ ส่วนสเปคของ OnePlus Ace ทู Dimensity Edition คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ โอ วี หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แทนที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ในรุ่น Snapdragon ทั้งยังใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ ที่ปรับลดจากเดิมที่ หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ